กำลังร้อนแรงเลยทีเดียวนะครับกับการระเบิดในครั้งนี้ อย่างที่ทราบกันนะครับ การระเบิดครั้งนี้มันค่อนข้างอันตรายต่อผู้ใกล้ชิดและผู้คนที่สูดดมควันเข้าไป แต่หลายคนคงยังไม่ทราบถึงแหล่งที่มาว่าโรงงานนี้คือโรงงานอะไร น้ำมันที่ไหม้อยู่มันมาจากไหน วันนี้เราไปหาคำตอบกันครับ โดยโรงงานที่เกิดเหตุเป็นโรงงานของ SCG ซึ่งโรงงานนี้เป็นเหมือนโรงงานรีไซเคิลพลาสติก ซึ่งกระบวนการที่ทำนั้นคือการแปรรูปจำพวกพลาสติก ให้กลับมาเป็นสูตรตั้งต้นก็คือน้ำมัน และจากที่เห็นได้จากหลายสำนักข่าว เตาไฟที่ไหม้อยู่มันคือ pyrolysis gasoline ครับ ซึ่ง pyrolysis ก็คือกระบวนการสลายตัวด้วยความร้อนที่ไม่สมบูรณ์ในสภาวะที่ปราศจากออกซิเจนถ้าเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ภาษาชาวบ้าน pyro แปลว่า heat หรือความร้อน lysis แปลว่า breakdown หรือการแตกตัว ชื่อของกระบวนการนำพลาสติกมาแปรรูปเป็นน้ำมันแบบนี้ เรียกว่า plastic pyrolysis มันก็คือการนำเอาพลาสติกที่เป็นหนึ่งในปัญหามลพิษหลักๆของโลก เข้าสู่กระบวนการทำให้เกิดความร้อนสูงมากๆ จึงทำให้โมเลกุลแตกตัว แต่พลาสติกนั้นแตกตัวด้วยความร้อนอย่างเดียวค่อนข้างยาก จึงต้องนำ catalyst ตัวเร่งปฏิกิริยาเข้ามาช่วย ซึ่งก็จะมีเถ้าถ่านหินหรือ zeolite ที่ใช้กันในส่วนมาก ขั้นตอนแรกคือการนำพลาสติกมาคัดกรองเอาสิ่งที่ไม่ใช่ออก จากนั้นจึงผ่านเครื่องบดเพื่อทำให้ชิ้นเล็กลง เพื่อง่ายต่อการแตกตัว จากนั้นจึงนำเข้าเตาเผาด้วยความร้อนกว่า 450 องศาเซลเซียส โดยมี catalyst และปราศจากออกซิเจน พลาสติกก็จะละลายและถูกแปรสภาพเป็นแก๊ส ซึ่งในห้องเผาไหม้ก็จะมีท่อด้านบนที่ส่งต่อไปยังเครื่องคอนเดนเซอร์หรือคอยล์ร้อน ซึ่งจะทำให้เกิดการ condensation ซึ่งก็คือการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สเป็นของเหลว จากนั้นเข้าสู่กระบวนการกลั่นออกมาเป็นน้ำมัน ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นน้ำมัน 80% และแก๊ส 15% และจำพวกถ่านอีก 5% ซึ่งในจาก 80% ของน้ำมันที่ได้ ก็จะรวมถึงน้ำมันเสีย น้ำมันดีเซล น้ำมันเบนซิน หรือที่รู้จักกันก็คือ pyrolysis gasoline นี่แหละครับ ที่เมื่อวานกำลังไหม้อยู่ ซึ่งน้ำมันพวกนี้ก็มีการนำไปใช้งานในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะโรงงานปูนซีเมนต์ กระจก เซรามิก หรือแม้กระทั่งโรงไฟฟ้า และเมื่อนำส่วนของน้ำมันดีเซลเอาไปต่อยอด ก็สามารถทำเป็นไบโอดีเซลที่สามารถใช้ได้กับพวกรถบรรทุก แทรกเตอร์ เครื่องปั่นไฟ และอีกมากมายที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ในส่วนของ 15% ที่เป็นแก๊ส ก็จะถูกนำกลับไปใช้งานในขั้นตอนการเผา เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า และ 5% สุดท้ายจำพวกถ่านก็สามารถนำไปใช้ต่อได้เช่นเดียวกัน ซึ่งคนที่อธิบายขั้นตอนนี้อย่างละเอียดมาจากช่อง Carthy Explains ใครสนใจก็ลองไปดูกันนะครับ Plastic Pyrolysis จริงๆก็ถือเป็นเรื่องดีนะครับ เพราะการนำพลาสติกที่ใช้แล้วให้กลับมาเป็นน้ำมัน และกลายเป็นพลังงานที่ใช้ได้ในหลายอุตสาหกรรม นอกจากช่วยลดโลกร้อนยังช่วยลดปริมาณมลพิษจากขยะพลาสติกอีกด้วย แต่ก็น่าเสียดายที่ได้มาเกิดเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้ ซึ่งในส่วนที่ไหม้หลักๆเมื่อวาน ถือว่าอันตรายพอสมควรครับ เพราะมันคือไหม้ในส่วนขั้นตอนสุดท้ายที่ออกมาเป็นน้ำมันเบนซิน ซึ่ง pyrolysis gasoline นั้นเป็นน้ำมันเบนซินที่มีค่าออกเทนสูง เพราะฉะนั้นถ้าลุกไหม้แล้วอย่างที่เห็นกันครับ มันดับยาก เพราะฉะนั้นอยู่ห่างอย่างห่วงๆดีที่สุดครับ ทางนี้ทาง Idealgroups Channel ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิต คุณนพพรเรือนมากับเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย และขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ประสานงานเข้าช่วยเหลือทางนิคมอุตสาหกรรม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราครับ ผมทามจาก Idealgroups Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ใน episode ต่อไป สวัสดีครับ